สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปไกด์ลงดัน Limit Breaker Quest ประจำเดือนเมษายนปี 2568 เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า ดัน Limit Breaker Quest ประจำเดือนเมษายน 2568 มาวันที่ 1 เมษายนเวลาบ่าย 2 ถึงวันที่ 17 เมษายนเวลาบ่ายโมง59 นาที อันนี้เป็นรูปไกด์แนะนำตัวละครลงดัน Limit Breaker Quest ประจำเดือนเมษายน ปี 2568 ที่เพจอิจิโพสต์หน้าเพจ Facebook ฝากทุกคนกดติดตามทั้งเพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ โดยกฎและเงื่อนไขช่องที่ 1 เขาบอกว่าศัตรูเป็นเผ่า Hollow สีฟ้า ถ้าเกิดเราใช้ตัวละครสีเขียว damage คูณ 2 ถ้าใช้ตัวละครโจมตีใกล้ damage คูณ 2.5 ผลของสังหารคูณ 4 แล้วก็บ่อสถานะเป็นบ่อสถานะพิษ ตัวละครหลักที่เพจเราแนะนำเลยก็คือซุนซุนร่างสงครามด้วยพันปีร่างล่าสุดครับที่เพิ่งมาเลย อันนี้ก็คือตรงเงื่อนไขเป๊ะทุกอย่างแล้วก็เก่งมาก ทั้งการตีกิวแล้วก็การลงด่านต่างๆ ดังนั้นถ้าเกิดแฟนเพจมีให้ใช้ซุนซุน แต่ถ้าเกิดแฟนเพจไม่มีก็สามารถใช้เกมมี่9ปีได้ อันนี้ก็เก่งเหมือนกัน ถึงจะไม่ได้รับผลของโจมตีระยะใกล้เนื่องจากเกมมี่ตีไกล แต่ว่าเป็นตัวละครสีเขียวแล้วก็สังหารตรง ก็ได้ผล2อันนี้เช่นกันนะครับ ดังนั้นก็ ถือว่าแรงมากเช่นกัน แล้วก็ใช้ลงได้เช่นกันถ้าไม่มีซุนซุน หรือสามารถใช้ยูฮาบัตหรือจังตูหรือตัวอื่นก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจมีตัวละครอะไร แต่ว่าถ้าเกิดมีซุนซุนก็ให้ซุนซุนนะ ถ้าเกิดไม่มีก็เกมมี่9ปี ซึ่งคาดว่าส่วนใหญ่หรือทุกคนเนี่ยน่าจะมีเกมมี่9ปี เพราะว่าเกมมี่9ปีเนี่ยอยู่ในตู้ beginner ซึ่งแฟนเพจทุกคนน่าจะเปิดได้กันอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นตู้ผู้เล่นใหม่ที่ทุกคนต้องเจอกันอยู่แล้ว ต่อมานะครับเงื่อนไขและกฎช่องที่ 2 เขาบอกว่าศัตรูเป็นเผ่ามนุษย์สีส้ม ถ้าเกิดเราใช้ตัวละครสีม่วง damage คูณ 2 ถ้าเกิดเราใช้ตัวละครโจมตีระยะไกล damage คูณ 2 ผลของสังหารคูณ 4 แล้วก็บ่อสถานะเป็นบ่อสถานะแช่แข็ง ตัวละครหลักที่เพจเราแนะนำเลยก็คือเบียคุยะสีม่วง อันนี้ก็คือตรงเงื่อนไขที่สุดครับ ทั้งเป็นตัวละครสีม่วงโจมตีระยะไกลสังหารตรงเป๊ะกันแช่แข็งพร้อมเพราะว่าเป็นตัวหลักในการตีคิว killer นี้ด้วย ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดแฟนเพจมีพยาสีม่วงร่างพันปีร่างนี้ก็ให้ใช้ได้เลย ถือว่าเก่งมากครับในการลงและเป็นตัวหลักในการลง รอบนี้ช่องที่ 2 เลย แต่ถ้าเกิดคนไม่มีก็สามารถใช้ โทชิโร่สีม่วงก็ได้เช่นกัน อันนี้ก็สามารถใช้ได้นะเพราะตรงเงื่อนไขตรงที่เป็นสีม่วงแล้วก็ระยะไกล หรือสามารถใช้ซุยฟงสีแดงก็ได้ครับ อันนี้ก็ตรงสังหารครับก็สามารถใช้ได้ หรือว่าจะเป็นดิสคอร์ครับก็สามารถใช้ได้เช่นกัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจมีตัวละครไหนนะครับ ย้ำว่ารูปที่เราลงเนี่ยอาจจะไม่ครบในตัวรอง แฟนเพจก็สามารถปรับใช้ตามความเหมาะสม ดูว่าตรงเงื่อนไขสักข้อหรือ2ข้อเนี่ยครับก็เอาลงได้ครับ ยิ่งถ้าเกิดตัวมันเก่งๆแรงๆเนี่ยเผลอๆอาจจะผ่านได้ด่านไกลๆด้วยซ้ำนะครับแฟนเพจก็ลองปรับใช้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ให้ใช้ตัวละครหลักจะดีที่สุดแล้ว ต่อมากฎและเงื่อนไขช่องที่3ครับ อันนี้ก็คือเป็นช่องที่กฎและเงื่อนไขน้อยสุด เขาบอกว่า ศัตรูจะเป็นเผ่าควินซี่สีส้ม ผลของสังหารคูณ3แล้วก็บอร์ดสถานะเป็นบอร์ดสถานะไฟลวก ตัวละครที่ตรงเงื่อนไขสุดก็คือ อิจิโกะพันปีสีม่วงล่าสุด อันนี้ก็คือตรงเป๊ะสังหารควินซี่และเป็นตัวละครสีม่วงชนะสีต่างหาก แล้วกันสถานะอีกต่างหากทุกคนดังนั้นก็คือได้เลยครับ ใช้อิจิโกะร่างนี้เลยคือเก่งและดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าคุณไม่มีอิจิโกะตัวรองก็มีหลายตัวครับโทชิโร่สีม่วงแล้วพันปีร่างนี้ก็ได้อิจิโกะดาบคู่อิชินส้มอุนแดงฟิวเจอร์อย่างเงี้ยครับขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจมีตัวละครไหนหรือตัวไหนเบิกได้เยอะอย่างเงี้ยโซอิชิน5/5ก็ใช้ได้ครับหรืออุนแดง5/5อย่างเงี้ยแฟนเพจก็ลองเอาลงดู ตัวไหนพาไปได้ไกลสุดก็เอาตัวนั้นลงก็ได้ แต่ยังไงแนะนำใช้เป็นตัวละครหลักถ้าเกิดมีถ้ามีก็ปรับใช้ตามความเหมาะสมได้ ตัวละครที่เพจเราใช้รอบนี้นะครับก็คือเป็นตัวหลัก3ตัวเลย มีซุนซุนพันปีเบียคุยะพันปี แล้วก็อิจิโกะพันปีร่างล่าสุดหมดเลยนะครับซุนซุนก็จะใส่ของเป็น ถ้วยชาเอสปาด้าหรืออาเรนคา5ดาวแท้ แล้วก็เก้าอี้นั่งเอสปาด้าแล้วก็บอลกะโหลกทั้ง3อัน SP บวก 30% ลิงก์ที่ใส่จะเป็นแชทหอคอยเลือดเต็มเพิ่ม damage 25%ลด cool time skill 2%อิชิดะพันปีแดงลด cool time skill 2%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20% สตาร์คันเฟโยออนเวอร์ลด cool time skill 2%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20%ซุนซุนเพจเรา1/5น้ำหอม 20 up เป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ค่า cri เพื่อทำให้ค่า cri ถึงพันแล้วก็ damage skill แรงขึ้นนั่นเอง ต่อมาเบคุยะพันปีของใส่จะเป็นถ้วยชา5ดาวแท้บนกะโหลกแล้วก็ผ้าคาดยมทูตทั้ง3อัน SP บวก 30% ลิงก์ที่ใส่ก็คืออิจิโกะมุเกสึ4ปีดาวแดงแล้วก็ทำ skill 2%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20%แชทหอคอยเลือดเต็มเพิ่ม damage 25%ลด cool time skill 2%นานาโอะพันปีดาวแดงแล้วก็ทำ skill 2%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20%เบคุยะเพจเรา1/5น้ำหอม 20 up เป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ SP บวก200ต่อมาอิจิโกะพันปีล่าสุดก็ใส่เหมือนเบคุยะเลยครับ เพราะว่าเป็น ยมทูตเหมือนกัน ก็ใส่เป็นบอลกะโหลกถ้วยชา5ดาวแท้ แล้วก็ผ้าคาดยมทูตทั้ง3อัน SP บวก 30% ลิงก์ใส่เป็นโชจิโร่ดาวแดงพันปี แล้ว cool time skill 2%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20%อิจิโกะ The Movie ดาวแดง แล้ว cool time skill 4%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 16% โทชิโร่ดาวแดง สีม่วง เลือดเต็มเพิ่ม damage 25%แล้ว cool time skill 10%อิจิโกะเพจเรา2/5น้ำหอม 20 up เป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ SP บวก200 เดี๋ยวเราไปลองลงดัน Limit Breaker Quest รอบนี้กันเลยดีกว่าว่าใช้ทีมตามนี้แล้วจบที่ด่านเท่าไหร่
容赦しませんわ。
邪魔ですよ。覚悟なさい。
甘いな。
邪魔ですよ。遅いですわ。覚悟なさい。
わけがねえだろ。わけがねえだろ。
邪魔ですよ。遅いですわ。覚悟なさい。邪魔ですよ。煩わしいですね。遅いですわ。邪魔ですよ。遅いですわ。覚悟なさい。
甘いな。甘いな。
覚悟なさい。邪魔ですよ。
甘いな。
遅いです。邪魔ですよ。遅いです。
甘いな。
遅いです。邪魔ですよ。覚悟なさい。遅いですわ。ごきげんよう。よそ見は禁物ですわ。邪魔ですよ。遅いですわ。遅いですわ。覚悟なさい。邪魔ですよ。遅いですわ。遅いですわ。
邪魔ですよ。覚悟。
甘いな。
邪魔ですよ。遅いですよ。覚悟なさい。
甘いな。
遅いですよ。覚悟なさい。遅いですよ。煩わしいですね。邪魔ですよ。遅いですわ。遅いですわ。覚悟なさい。邪魔ですよ。遅いですわ。遅いですわ。邪魔ですよ。覚悟なさい。遅いですわ。遅いですわ。邪魔ですよ。遅いですわ。